It is right now.
Yo, what you know about going out?
Margarita.
We ain't do without salt.
คุยคนเดียวอีกแล้ว
Good stuff.
Dump it.
You can't dump this one. You gotta grind. This is gonna take forever. Oh my God, I turn this heat all the way up and ruin all his wine.
Nuke it. No, nuke it all.
Delete him. Storage Wars, Naked and Afraid, Frasier, 2.5 Blue Bloods. What is this guy living in his pants?
ทำไม TikTok ชอบให้พี่ฟ้าคุยคน เดียวอะ
You wanna do this, my balls, bitch? How's that sauce taste, Armando?
Oh my God.
I bet it tastes like black ass. Bye-bye.
You ready to take it to another level? Yep. Let's leave him an upper decker in the bathroom.
Hell yeah.
Yeah.
What is that?
Got that in the tank. A deuce.
Okay, hot room steamer. Yeah, I got a mess it up, but I'll do it.
Oh, dang it, it's tankless.
อันนี้เป็นร้านผักฉ่ำคำหอม ของพี่อูน
You always been an idea, man.
พี่อูนไดมอนด์เกย์
Gonna do it!
สั่งมานะ อร่อย ฟ้าสั่งบ่อยมาก สั่งมากิน
No, whoa, whoa, what are you doing? What are you doing? We're not doing this. We're doing harmless stuff that's still got some bad intent to it. Not this.
But don't you want to get back? You know what I mean?
No.
ลืมบอก
No, well, you're not.
ว่า
Don't bring it.
ช่วงนี้เวลาพี่ฟ้า
In the car, please.
ฮิลตัวเองอ่ะเวลาเหนื่อยงานมากๆช่วงนี้เหนื่อยจริงๆนะคะก็จะแบบชอบดูต้นไม้นู่นนี่นั่นแต่ว่าบางทีเนี่ย พอเป็นต้นไม้จริง <laughs> มันไม่ค่อยรอดจะเลี้ยงแล้วมันก็ตายหมด
How you gonna pay Stan Berman back, man?
I'm gonna flee the country.
What?
Look, Stan's a bad dude.
เลี้ยงอะไรก็ตายหมด ก็เลยดูแต่แค่ต้นไม้ปลอม
I have a buddy moved to Buenos Aires to chase tango. He goes by for next to nothing. Head down there, lay low for a minute. Call Stan some cash, he'll be fine.
You are talking about leaving? That's crazy. But like Butch and Sundance just got back together.
We had one last day together. It's the greatest day of my life.
First of all, the day doesn't have to be over. We can keep the party going.
Sonny, it's over. I'm couch surfing. There's no place to move the party to.
ตายไป2ต้นเมื่อเช้า
Okay, what if there was a place?
No.
No. Call Gino. Tell Gino to take the bus to Sherman Oaks because I'm moving the party to mine.
พี่ซันนี่แหละ
All right.
พี่ซันไม่ชอบมารดน้ำต้นไม้
And I take a beer your house rules, so these are all good.
Oh my God, if this is a flat, you're paying.
อย่าลืมนะ ไม่ต้องให้แล้วช่อดอกไม้อ่ะ
And take
มันอยู่ได้ไม่นาน
to the epic ending I would have done. Watch. Big.
What the heck?
ให้เป็นต้นไม้แทนโอเค
Said we're gonna pay it.
ต้นไม้ปลอมก็ได้ เออนาน
Oh my God. Is it dead?
I don't know.
So bad it could have been like 100 years old. Oh my God.
Has it got like bad karma?
อย่าให้ดูต้นไม้ปลอมนะ
What? Replace it.
It's breaking now.
เมื่อวานมีแฟนคลับเอาต้นไม้มาให้เขาบอกว่า เขารู้จักพี่ฟ้า4 เดือน5 เดือนใช่ปะ แล้วเขาก็เพาะมา4-5 เดือนแล้วเขาถึงจะเอามาให้พี่ฟ้าเนี่ย แบกแม่ง สวยจัด แต่อันนี้คือต้นไม้ปลอม นี่พี่ฟ้าซื้อเอง เป็นของปลอม ต้นนี้อยู่นาน เพราะว่าปลอม อันนี้มีแฟนคลับเอามาให้ นี่ก็ อยู่นานเพราะว่านี่ปลอม นี่ นะจ๊ะ โพสต์ลงไป ทวิตแต่ว่า มีต้นกระบองเพชรที่ว่า แฟนคลับให้มาแล้วทำตายไป3 ต้นน้องเน่า ตอนแรกนึกว่าน้องเปลี่ยนสีได้ นึกว่าน้องเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลได้แต่เปล่าน้องเน่า เป็นต้นกระบองเพชรแบบนี้
Slow, steady breaths into his nostril.
แบบนี้ แล้วก็นี่ อันนี้ของจริงจะอยู่ได้นานไหม อันนี้จะอยู่ได้นานไหมมาลุ้นดูนะ อุ๊ย น้ำยังไม่ได้อาบ
ทำอะไรอ่ะ โอ๊ยทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
ไม่ชอบพี่ซันแล้วพี่ซันนั่งไลฟ์แทนหนูได้ไหมมันจะไปอาบน้ำ
ได้ มา อุ้ยหิวข้าวก็ดีเลยอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
กินเลยกินเลย กินเลยอุ๊ยแล้วก็ขอบคุณนะคะ อันนี้ ตอนที่ไปลำพูนลำปาง
ตัวเด็ดเหรอ
แฟนคลับให้มาพี่ฟ้าเอากลับมาไว้ห้องแล้วก็เอาไปกินทุกที่เลย แบ่งไปกินอย่างนี้ แบ่งไปปลูกเล็ก เอาไปกินทุกงานเลย วันนี้ก็เอาไปสั่งมะม่วงมา สั่งมะกอกมากินกับพริกเกลือ กินให้หน้าบวมกันไปข้างนึง เช็คข้างหลังก่อนนะเผื่อมีเสื้อนงเสื้อในอะไรเงี้ย ไลฟ์นั้นน่าจะตลกสุดแล้วปะ ที่พี่ฟ้าหาผ้าขนหนูไม่เจอ โปะปะเวอร์ มันมืดต้องเอาแสงข้างนอกเข้ามาช่วย จริงๆอะแปรงฟันแล้วนะ แต่ว่า
หนูไม่อาบน้ำค่ะหนูบอกทุกคนไป พี่ฟ้าสั่งมาจากไหนอ่ะ
ผักฉ่ำคำหอมของพี่อูน
เป็นอาหารคลีนเหรอ
ก็เหมือนกึ่งคลีนนะแต่ว่าไม่ได้คลีนหรอกแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสไม่ได้แบบอะไรเงี้ย พี่ขวัญสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้อำลาตำแหน่งฝากคนไปเชียร์ยัง
ยัง
ฮะ
ต้องไปซ้อมปะ
อำลาตำแหน่งใช่ไหม ซ้อม จะซ้อมพรุ่งนี้ ก็ทำคิวแบบเลย
เย็น
อำลาตำแหน่งพรุ่งนี้ต้องซ้อมอะไรไหม ซ้อมพรุ่งนี้ใช่ไหม โอเค วันนี้ไปตลาด โรงพยาบาลไปตลาด เอาวันนี้แม่ไปดู แต่กะเพราอันนี้อร่อย
จะต้องโดนพี่เต๋าด่าแน่ พี่เต๋านัดบ่ายสองครึ่ง พี่ซานไลฟ์แทนหน่อยจะไปอาบน้ำแล้ว
สั่งมะม่วงมาเหรอ
ใช่พี่ซานไลฟ์แทนหนูหน่อยนะเพื่อน จะไปอาบน้ำแป๊บนึงนะให้พี่ซันนั่งไลฟ์แทนนะ ห้ามดื้อนะ
อ่ะ
เร็ว
สวัสดีค่ะ สดชื่นไหม อีกตั้ง1 นาทีเค อีก1 นาที เกมปอดโยก Girls Good morning ค่ะทุกคน Hi Her ทอมที่อยู่ทางบ้าน อะไรนะคะ เป็นผู้หญิงแท้ค่ะ ห้ามดื้อนะคะบอก ห้ามดื้อนะ เดี๋ยวมาไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหม
And a personal hero to science.
ก็มีเกี๊ยวด้วย คุยกับเกี๊ยวไหม เจ้าเกี๊ยว สวัสดีมิมี่นงพรนะ งามงาม งามงาม พี่แซมเป็นคนจังหวัดอะไรคะเป็นคนชุมพรค่ะ พี่ฟ้าสั่งข้าวมาอร่อยมาก น่าอีชเวอร์ มีอาหารกระต่ายไหม ความพูดแล้ว ไอ้พวกขี้ชิป อยากเห็นอาหารกระต่ายไอ้พวกขี้ชิป เราไม่ให้ดูหรอกนะ พี่แซมเป็นคนใต้เหมือนหนูเลย เจ้าเป็นคนใต้เจ้า ต้นไม้กระต่ายไม่ได้รดน้ำ ไม่ตาย จะบอกว่าใครที่ซื้อต้นไม้มาให้พี่ฟ้านะ แนะนำให้ซื้อเป็นต้นไม้ปลอม ต้นไม้ปลอมแบบที่น้องคนหนึ่งซื้อมาให้อันนั้นคือถูกต้อง ต้นไม้ปลอมใครอยากซื้ออะไรให้พี่ฟ้าต่อไป ก็คือ เลิกเป็นลูกอมละเพราะเป็นเบาหวานละอาจจะต้องตัดขา แล้วก็ เลิกเป็นต้นไม้จริงเพราะมันเป็นภาระละเพราะเป็นภาระของเรา เราดูแลอยู่ ตอนนี้เราดูแลเป็นน้องกระบองเพชรเอ่ยแล้วก็น้องมีหลายต้นเลย แล้วก็อยากได้เป็นต้นไม้ปลอม ฉันรดน้ำแล้วแต่มัน ฉันอาจจะรดมากไปหน่อย เอาน้ำแร่รดค่ะ รดน้ำต้นไม้นี่ค่ะ น้ำเดียวกับที่กินเลยค่ะรดน้ำแต่จริงๆอ่ะเราใช้วิวอลก้าในการรดน้ำแต่ว่าวิวอลก้าหมด วอนวิวอลก้าส่งน้ำมาให้รดน้ำต้นไม้หน่อย อ่ะหนักใจละ พี่ฟ้าไปอาบน้ำจริงๆปกติไม่ได้อาบหรอกแอปเข้าไปนั่งอึพออึเสร็จก็ฉีดน้ำหอมออกมา คือไม่ได้อาบ มีงานภาคใต้ไหมคะมีค่ะเดือนหน้าค่ะเดือนหน้านู้น สวัสดีค่ะ น้องก็อยู่คอนโดน้องซี่จะมาอยู่อะไรที่นี่ล่ะ เขามาเฉพาะกลางคืนหรือเปล่า คือก็มาตอนเช้านี่ไง อาจจะไม่พูดด้วยกับบ้านคู่แล้ว เพราะว่าเราอิจฉา เรางอนแล้ว พี่ซันไปไหนอยู่ค่ะ
It's not actually.
คิดละ ไม่เอาไม่ชิป
Last names.
มีชิป เราอีทข้าวอยู่เราไม่รู้
Still means a lot. This is
เสียงหายโอ้หมายเอาดีๆ อุ๊ย อะยังไง อะยังไงคือคิดเหรอ ไปค่ะอินโดนีเซีย มาบูไฮอินโด อ่ะไม่ใช่เหรอ คิดหรือเปล่า อย่ามาแกล้งนะ พี่หมีโทรตาม ฮัลโหลค่ะพี่เต๋า จ้า เอามาเอามา เอามาแล้วเอามาแล้ว โอเค กำลังออกแล้วพี่เต๋า โอเค
เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จกำลังออกละ
This is a much better use of my funds.
เดี๋ยวหนู สีดำพี่เต๋า ของที ใช่ ได้โอเค ไม่ให้ใส่หรอกนะ ไม่ให้ใส่หรอกนะ
ก็ต้อง
แต่ก็ไม่ให้คนอื่นใส่ไง <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวบอกพี่ฟ้าให้โอเคได้เลย ใส่จบ
อะไร
โอเคได้ได้ได้ขอร้องโอเค
อะไร
โอเค โอเคเดี๋ยวออกตอนนี้เลย โอเคได้
อะไร
ว่าไงนะกำลังออก ทุกคนรู้หมดละ 11,000รู้ละ อาบเสร็จแล้วกำลังออกครับเพิ่งอาบน้ำหรอ อาบเสร็จแล้ว อาบเสร็จแล้วจริงไม่ออก พี่หมีโทรตามฮัลโหลพี่เต๋าพี่เต๋าโทรค่ะ พี่หมีโทรมาละรอบหนึ่งพี่เต๋าอีกรอบหนึ่งรอบต่อไปพี่แวนละ คือต้องออกเลย พี่ฟ้าผัดกะเพรานี้อร่อยนะ
เนื้อหน่อไม้เหรอ
อร่อยเลยอะ ไม่หลอก อ่ะยังไม่จบ ใครที่ซื้อต้นไม้วอนเป็นต้นไม้ปลอม เพราะต้นไม้จริง มันดูแลไม่เป็น จริงซื้อต้นไม้ปลอม
พี่ซันเนี่ยของยังไม่ได้เคลียร์เลย
ให้หนูอยู่ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวหนูตามไป
ไม่เอา
หนูเคลียร์ให้เอี่ยมเลยเนาะ
หมวกอยู่ไหนหมดอ่ะ
อยากเห็นพี่ฟ้าเหรอ ไม่ได้อาบ แอบเข้าไปฉีดน้ำหอม
ฮะ
เปล่าหนูบอกพี่ฟ้าอาบน้ำหอมสะอาด
หมวกนี้ดีปะ
ได้จะไปหาเสื้อคลุมไหม
ไม่เอาละมันดูแบบเป็นโคเรียโคใจปะ
แต่นี่ว่ามันดูโคเรียดีนะ อันเมื่อกี้ดีกว่าถ้าจะหยิบสีขาวเมื่อกี้ อันดูเป็นจิปโปเกินไปมันดูเดินข่าวเดินใจ
โอ๊ย รีบไปเร็ว
อาบน้ำอีกทีเหรอ ฟิลเตอร์ลิปติดหูเหรอ เอาดีๆ ทุกคนพรุ่งนี้พี่ฟ้าอำลาตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร นะคะเป็นวาระสุดท้ายที่พี่ฟ้าจะได้ดำรงตำแหน่งเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ที่จะได้เป็น กรุงเทพมหานครแล้วก็
พรุ่งนี้เราจะอำลาละเราจะอำลาตำแหน่งกรุงเทพมหานครชะเอิกเอิงเงย
ใช่เราจะอำละ
อำลาละอยากให้ทุกคนไปกันเยอะๆ ไปกันให้เต็มหอ เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ตำแหน่งกรุงเทพมหานครเพราะว่าจากตำแหน่งเราจะกลายเป็นตำนาน
จากตำนานเราจะกลายเป็นตำปู
<laughs> ตำแหน่งอยู่กับเราไม่นาน ไม่ให้มันดูหรอกนะ เราจะเปลี่ยนจาก ภาพที่อยู่ในสายตาทุกคนที่เป็นตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
เป็น
ไปอยู่ในหัวใจทุกคน เป็นตำนานที่อยู่ในหัวใจทุกคนกรุงเทพมหานครชะเอิงเงย พี่ฟ้าหนูอยากกินข้าวก่อน
ต้องไปแล้วค่ะ
ยังไม่ได้เก็บเลยนะเนี่ย
ปิดฝาพอ
ไม่กินหรอ
ฮะ
เอาไปปะ หืม
Go get your sister, okay? Because we're leaving.
ตำนานท่าช้างหรอไม่มี อันนี้มีกันเชียงใหม่หรือเปล่า
Maya, Maya, where are you going?
มงต้องคืนไหม
Maya, hey, Dad.
ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้
That start better
น่าจะต้องคืนนะเป็นมงที่เขาใช้ประจำตำแหน่งเฉยๆ
It was an accident. I didn't do it on purpose. What, Maya?
พี่ฟ้ามงอยู่ไหนอะอยู่ในรถปะ
ฮะ
มงอยู่ในรถปะ อยู่ในรถ
You don't want to hang around?
อืม
I need some water.
Oh, hang with me for I just need some fresh air. Wait a minute. What is this?
ใช่ฉันเป็นสาวชุมพรค่ะ
Hey, slow down. There's kids in this area. Oh my God!
หิวจริง ไม่มีใครมาตามพวกเราได้หรอกนะ กะเพราอันนี้อร่อยไม่หรอก มันอร่อยหรือหนูหิวข้าว เอาไปหมดเลยเหรอ
อืม
คนแพ้ท้องต้องอาย ของเปรี้ยวทั้งหมดในโลกอยู่ในนี้แล้ว
นี่ไงไปกินบนรถ
เอากะเพราไปได้ปะ ค่อยไปหาข้าวกินข้างหน้า หรือว่ายังไงดี
มา ไปซิโปะไหม Make you water that I need and only เปลี่ยนหมวกดีกว่า หมวกอันนี้มันจะดูสแวกแก๊กไป
หมวกเมื่อกี้ที่พี่ฟ้าใส่อะน่ารักแล้ว
หมวกไหน
สีขาวนั้นนะอันแรกเลยอะ
หรอ
อืม
อันนี้ดีกว่า
อันมากน่ารักกว่า
ชอบอันนี้
อย่างนั้นวันหลังไม่ต้องมาถามนะนี่ก็ไม่ตอบเหมือนกัน
Make me water อุ้ยบ่าย 3แล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ ทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณที่รักแล้วก็ support กันเป็นอย่างดีนะ ช่วงนี้อาจจะห่างหายโซเชียลไปบ้าง แต่ว่ารักแล้วก็คิดถึงทุกคน